สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่กลุ่มเซลล์ในวันนี้นะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ดานิเอลได้พูดถึงการยกระดับชีวิตนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะเข้าถึงบทเรียนเนี่ยก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่าผมคิดถึงพี่น้องทุกคนมากๆ แล้วก็ดีใจที่กลับมาประเทศไทยแล้วนะครับผมโหหลังจากที่ครอบครัวของของผมเองก็เจอวิกฤตนะครับในเรื่องของอาเชอร์ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่อธิษฐานเผื่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาเชอร์ก็สุขภาพดีแล้วนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่หลังจาก procedure นะครับหรือว่าหลังจากการที่เอาเอาลมไปเป่าไปในลำไส้นะครับ เพราะว่าอาการลำไส้กลืนกันเนี่ยรู้สึกว่ากินเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยพี่น้องครับลำไส้น่าจะยาวขึ้นนะพี่น้องก็ขอบคุณทุกคนที่อธิษฐานเผื่อนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้วก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจครอบครัวเรานะครับ ก็นี่คือครอบครัวเสรีภาพพี่น้องครับ นี่คือครอบครัวที่รักซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณพระเจ้าโอเคพี่น้องครับเรามาพูดถึงหัวข้อสำหรับวันนี้กันคือการยกระดับชีวิตนะครับ การยกระดับเนี่ยหรือว่า level up นะครับเป็นคำที่มักใช้ในเกมเพื่อแสดงถึงความก้าวหน้านะครับ สมมติว่าเราผ่านด่านหนึ่งไปแล้วนะครับผมเราก็จะ level up ไประดับที่สองได้นะครับ อาจจะมีไอเทมติดตัวอะไรใหม่ๆ อาจจะมีอาวุธใหม่ อาจจะมีเอ่อ character ใหม่ที่ที่เราเรานั้นได้ยกระดับชีวิตของเรา หรือว่าได้ยกระดับการเล่นเกมของเรานะครับผมแล้วก็การยกระดับชีวิตเนี่ยหรือว่า level up มันคือการพัฒนาการเติบโตนะครับผมและพี่น้องครับนี่คือคำอธิษฐานนะผมแล้วก็ผมเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในปีนี้นะครับที่เราจะยกระดับชีวิตของเราในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องครอบครัวเรื่องความรักนะผมเรื่องการเรียนการงานและโดยเฉพาะเรื่องฝ่ายวิญญาณนะครับผมเพราะฉะนั้นพี่น้องครับปีนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะยกระดับฝ่ายวิญญาณนะครับอาจารย์ได้พูดถึงสองอย่างนะครับผมซึ่งเอ่อเป็นอะไรที่จำง่ายมากนะครับผมสองอย่างนี้ถ้าเกิดเราทำแล้วเราสามารถยกระดับฝ่ายวิญญาณของเราได้แน่นอนนะครับผมสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคืออะไร อย่างที่หนึ่งก้าวออกไปด้วยความเชื่อ หากเราต้องการยกระดับชีวิตของเรา เราจำเป็นจะต้องก้าวออกจากความกลัวและเดินหน้าด้วยความเชื่อ ไม่ว่าพี่น้องจะกลัวหรือว่ากังวลหรือว่าวิตกอะไรอยู่ก็ตามพี่น้องครับ อย่าให้เราจมแมะอยู่กับจุดนั้น แต่ว่าขอให้เรานั้นมีความกล้าหาญที่เราจะก้าวไปด้วยความเชื่อจริงอยู่มันอาจจะยากมากจริงอยู่มันอาจจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่พี่น้องครับเมื่อเรามีความกล้าหาญด้วยความเชื่อพี่น้องครับเราจะสามารถยกระดับชีวิตของเราได้อ่ะทีนี้เรามาอ่านกันในพระคัมภีร์แมทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สิบสี่ ถึง สิบห้า นะครับผมและอาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบเสมือนชายคนหนึ่งจะออกเดินทางจึงเรียกคนรับใช้มามอบทรัพย์สินให้ดูแลเขาให้เงินคนหนึ่งห้าตะลัน คนหนึ่งสองตะลันและคนหนึ่งตะลันเดียวตามความสามารถของแต่ละคนแล้วเขาก็ไปอันนี้ครับพี่น้องครับเป็นเหมือนกับคำอุปมาที่ พระเยซูนั้นทรงสอนสาวกของพระองค์นะพี่น้องครับเอาง่ายคือมีเจ้านายคนหนึ่งนะครับเขาก็จะเดินกำลังเดินทางไปนะครับผมแล้วก็ เขาก็มอบเงินพี่น้องครับ เหล่านี้เนี่ยให้กับคนใช้ของเขาตามความสามารถของคนใช้ของเขาคนนี้อาจจะมีความรับผิดชอบเยอะกว่าอีกคนนึงนะครับ นายก็เลยคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่าโอเคคนนี้เนี่ยรับชอบรับผิดชอบได้ห้าคนที่สองรับผิดชอบได้สองและคนสุดท้ายรับผิดชอบได้หนึ่งนะครับผมเอาง่ายๆคือพี่น้องครับนายเขาคิดมาแล้วล่วงหน้านะครับผมอย่างสังเกตว่าพระคัมภีร์บอกว่าให้ตามความสามารถของแต่ละคน นะวันนี้พี่น้องครับสิ่งที่ท่านมีอยู่นั้นพี่น้องไม่ต้องกลัวว่าว่าเอ้ยมันน้อยไปหรือเปล่ามันมากไปหรือเปล่าสิ่งที่เรามีอยู่นั้นพระเจ้าทรงรู้ว่าตอนนี้เนี่ยณตอนนี้เรารับผิดชอบได้แค่นี้อยู่เพราะฉะนั้นพี่น้องครับจงรับผิดชอบจงสัตย์ซื่อนะครับผมกับสิ่งที่ท่านมีอยู่และให้สิ่งที่ท่านมีอยู่นั้นพี่น้องครับได้ใช้ให้เกิดประโยชน์และผมเชื่อว่าพี่น้องครับเมื่อพระเจ้าทรงเห็นว่าเราสามารถที่จะมีศักยภาพในการดูแลมากขึ้นมีศักยภาพในการที่จะมีความรับผิดชอบในสิ่งที่เราที่เราได้รับมอบหมายนั้นได้อย่างดีพี่น้องครับพระเจ้าก็จะอวยพรและแน่นอนเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราสังเกตว่าข้อนี้เนี่ยเจ้านายไม่ต้องการแค่เก็บเงินรักษาทรัพย์สินของเขาเท่านั้นนะครับเอาง่ายคือตามจริงเนี่ยเขาเอาเงินไปฝากในธนาคารก็ได้เขาก็อาจจะได้ดอกเบี้ยใช่ไหมครับแต่ไม่พี่น้องครับนั่นไม่ใช่เป็นเจตนาของเจ้านายคนนี้แต่ว่าเขาต้องการให้บ่าวของเขาเนี่ยพัฒนาและเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นได้ว่าบ่าวสองคนแรกเนี่ยเขาก้าวเขาเขาก้าวหน้าออกมาทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนพูดง่ายๆพี่น้องครับเขาแค่เป็นคนใช้ทั่วไปนะครับคนใช้เนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์การเรื่องการเงินไม่ได้เป็นนายธนาคารไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง finance ไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจแต่ว่าพี่น้องครับ คนใช้สองคนแรกเนี่ยเขามีความกล้าหาญเขาใช้ในสิ่งที่นายให้เขาอย่างสัตย์ซื่อนะครับผมก็คือคนแรกเนี่ยเอาเอาสิ่งที่เขาได้มาไปลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่รู้นะคนที่สองก็อาจจะไปลงทุนเอ่อทำนู่นทำนี่ทำนั่นและในสุดแล้วพี่น้องครับสิ่งที่เขาทำไปมันก็เกิดดอกออกผลมาเห็นได้อย่างชัดเจนแต่ว่าแต่คนที่สามพี่น้องครับเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาดูกันว่าคนที่สามทำอะไรในมัทธิวบทที่สิบห้าข้อ สิบหกถึงสิบเจ็ด กล่าวว่าคนที่ได้รับห้าตะลันนำเงินไปลงทุนทันทีและได้กำไรมาอีกห้าตะลันก็คือได้มาอีกเท่านึงแล้วก็คนที่รับสองตะลันก็เช่นกันได้กำไรมาอีกสองตะลันพี่น้องครับเอาไงพี่น้องครับสองคนแรกเนี่ยสิ่งที่เขาได้มาจากเจ้านายของเขานะครับเขาสามารถทำให้ทวีคูณได้แต่บ่าวคนที่สามเลือกที่จะซ่อนเงินไว้เพราะว่าเขากลัว มาดูกันในมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กล่าวว่าแล้วคนที่ได้รับตะลันเดียวมาเรียนว่านายเจ้าข้า ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านเป็นคนใจแข็งซึ่งเก็บเกี่ยวสิ่งที่ท่านไม่ได้เพาะปลูกและรวบรวมผลที่ท่านไม่ได้หว่าน ข้าพเจ้ากลัวจึงเอาเงินไปซ่อนไว้ในดินดูเถิดนี่คือเงินของท่านโอ้โหพี่น้องครับคนที่สามเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขากลัวพี่น้องครับการที่เขาเอาถุงเงินไปฝังดินเนี่ยเป็นอะไรที่โง่เขลามากๆเพราะว่าพี่น้องเพราะอะไรถ้าเกิดอยู่ดีๆวันหนึ่งพี่น้องครับเอ่อ อาจคนอาจจะเห็นเพราะมันเป็นถุงเงินมันไม่ใช่แค่เหรียญเดียวพี่น้องครับพี่น้องครับรู้ไหมครับว่าไอ้ถุงเงินที่เขาได้ไปเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกับค่าเงินปัจจุบันคืออะไรคือค่าแรงยี่สิบปีของทาสคนนี้พี่น้องครับถุงเงินนี้ที่พี่น้องครับค่าแรงยี่สิบปีเอาง่ายพี่น้องครับเขาไม่ต้องทำอะไรเลยยี่สิบปีถ้าเกิดเขาเอาเงินนี้ไปไปไปใช้พี่น้องครับเออแต่ว่า ชายคนนี้เนี่ย เลือกที่จะฝังเงินที่เขาได้มาในดิน นะครับซึ่งเป็นอะไรที่โง่เขลามากๆนะครับถ้าเกิดวันหนึ่งน้ำท่วมแล้วพี่น้องครับเงินมันก็จะหายสูญเปล่าไปเลยนะผมพี่น้องครับเรามักจะทำอะไรที่โง่เขลาเวลาเรากลัว นะครับเรามักจะหาข้ออ้างด้วยพี่น้องครับเวลาเราไม่ทำสิ่งที่ถูกต้องเวลาเรารู้ว่าเราเป็นคนที่เกียจเราก็จะอ้างนู่นอ้างนี่นั่นพี่น้องเคยเจอคนอย่างนั้นหรือเปล่าครับผมก็ก็เหมือนกับบ่าวคนที่สามคือเขาก็อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นแล้วบอกว่าเนี่ยเจ้านายเป็นคนที่เหมือนกับว่าเออเป็นคนที่ใจแข็งเป็นคนที่ไร้เหตุผล อะไรประมาณนี้พี่น้องครับเอาง่ายคนที่สามที่คนที่ขี้เกียจเนี่ยพี่น้องครับเขาก็หาข้อแก้ตัวในสิ่งที่เขานั้นควรจะทำแต่ไม่ได้ทำนะครับ ทีนี้พี่น้องครับพระเจ้าต้องการให้เราก้าวออกไปด้วยความเชื่อเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความกลัวฉุดรั้งเรา พี่น้องหันไปบอกคนหน้าซ้ายด้านขวาว่าอย่าปล่อยให้ความกลัวฉุดรั้งเรา อาเมนไหมครับพี่น้อง อย่าเอาเงินที่พระเจ้าให้ท่านมานั้นตารางความสามารถหรือว่าทรัพย์สินที่ท่านมีนั้นฝังไว้ในดินเก็บไว้ส่วนตัวเท่านั้นแต่หารู้ไหมไอ้สิ่งที่การเก็บนั้นพี่น้องครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่โง่เขลาก็ได้เพราะว่าอะไรพี่น้องครับเมื่อเราใช้สิ่งที่พระเจ้าให้เรามาใช้สิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรามาพี่น้องครับแน่นอนพี่น้องมันจะเกิดผลถ้าเกิดเราใช้สิ่งนั้นอย่างชาญฉลาดด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าให้ความกลัวมันมันมันเป็นเหมือนกับห้องขังในชีวิตของเรา นะครับผมหลายๆครั้งเนี่ยเราอยู่ในความกลัวเราก็เลยไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้หลายๆครั้งเราอยู่ในความกลัวเราก็เลยรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าตัวเองไม่สามารถทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้เพราะอะไรพี่น้องครับในความคิดมีแต่ความกลัวมีแต่ความไม่มั่นใจในตัวเองมีแต่ความความกังวลว่าคนอื่นจะมองฉันยังไงคนอื่นคนอื่นจะคิดถึงฉันยังไงถ้าเกิดฉันประกาศข่าวประเสริฐคนอื่นจะคิดฉันยังไงถ้าเกิดเอ่อเราชวนเขามาโบสถ์เขาจะหาว่าเราเคร่งศาสนาหรือเปล่าเราอาจจะกลัวมากเกินไปก็ได้พี่น้องครับแต่พี่น้องครับในสิ่งที่พี่น้องมีข่าวประเสริฐที่พี่น้องมีอยู่ในชีวิตของท่านขอให้ท่านกล้าหาญที่จะบอกกับคนรอบข้างของพี่น้องให้รู้ว่าพระเจ้ารักคุณมากๆและพี่น้องครับพระเจ้าจะทำกิจในชีวิตของคนที่อยู่รอบข้างอย่างแน่นอนทำส่วนของเรา นะครับสุดมือของเราคือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้านะครับออกจากความกลัวในวันนี้อย่าอยู่ในความกลัวโยชูวาบทที่หนึ่งข้อเก้า กล่าวว่าเราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าหวาดกลัวอย่าท้อใจเพราะว่าเจ้าไปที่ไหนพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าจะอยู่กับเจ้าที่นั่นพี่น้องครับวันนี้พระเจ้าสั่งแล้วว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเพราะอะไรพระเจ้าทรงรู้ว่ามนุษย์อาจจะมีความกลัวได้แต่ว่าพี่น้องครับในขณะที่เรามีความกลัวอย่างนั้นอย่ากลัวมากเกินไปแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดพี่น้องครับจงก้าวออกจากความกลัวของท่านจงก้าวไปด้วยความเชื่อและพี่น้องครับเราจะเห็นพระพรของพระเจ้าเราจะเห็นการทวีคูณอยู่ในชีวิตของเราและในสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อเจ็ดกล่าวว่าเพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงให้เรามีใจขาดอายแต่ประทานใจอันเปี่ยมด้วยฤทธิ์อำนาจความรักและการรู้จักบังคับตนเองแก่เราอาเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้าทรงประทานฤทธิ์อำนาจฤทธิ์อำนาจเดียวกันที่พระเยซูนั้นทรงฟื้นคืนพระชนจากความตายพี่น้องครับอยู่ในชีวิตของเราฤทธิ์อำนาจนั้นที่พระเจ้าทรงตรัสนะครับในตอนตอนสร้างโลกและสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นพี่น้องครับฤทธิ์อำนาจนี้อยู่ในชีวิตของเราพี่น้องครับอย่ากลัวเลยอย่าให้ใครมาทำให้เรากลัวอย่าให้สถานการณ์มาทำให้เรากลัวเพราะว่าท่านมีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าท่านมีความรักของพระเจ้าท่านมีมีความมีการรู้จักบังคับตนเองเพราะว่าท่านมีพระเยซูอยู่ในชีวิต อย่างที่หนึ่งพี่น้องครับก้าวออกไปด้วยความเชื่อสอง ยืนหยัดด้วยความสัตย์ซื่อ การยกระดับเนี่ยไม่ได้ถึงการก้าวออกไปทำสิ่งใหม่ๆนี่พี่น้องครับ แน่นอนการทำสิ่งใหม่ๆเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่พี่น้องครับในบางเรื่องพี่น้องครับมันมันมันยังหมายถึงการยืนหยัดในสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว หลายๆคนเนี่ยพี่น้องครับมีเป้าหมายมีความฝันที่ดีมากๆมีนิมิตที่ดีมากๆแต่ว่าเมื่อเราทำไปสักพักหนึ่งพี่น้องเราก็เลิกทำสิ่งนั้นไปเราไม่ได้หยัดยืนเราไม่ได้สัตย์ซื่อกับสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำหลายๆคนเนี่ยเหมือนที่อาจารย์เดียวยกตัวอย่างนะครับโอ้โหปีนี้จะพูดภาษาพระวิญญาณครึ่งชั่วโมงอาจารย์นี่ก็ถามไปว่าแล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยอธิษฐานแล้วหรือยังแบบแค่สิบ สิบนาทีแล้วหรือยังเขาบอกว่าเออยังเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องครับก่อนที่จะอธิษฐานภาษาแปลกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยจงอธิษฐานอย่างต่อเนื่องวันละสิบนาทีก่อน นะผมทำสิ่งที่ตั้งใจอยู่แล้วให้สำเร็จวันนี้พี่น้องครับมีอะไรบ้างที่ท่านตั้งใจ เป้าหมายการงานหรือเปล่าเป้าหมายความรักหรือเปล่าเป้าหมายครอบครัวอะไรก็ตามที่ท่าน ตั้งใจริเริ่มแล้วแต่ว่ามันยังไม่สำเร็จวันนี้พี่น้องครับจงสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้านั้นมอบหมายให้กับท่านเรียบร้อยแล้วยังไม่ต้องก้าวไปสิ่งใหม่ๆบางเรื่องอาจจะต้องทำทำเรื่องนั้นอยู่สัตย์ซื่อกับเรื่องนั้นอยู่นะครับพี่น้องโอเคทีนี้เนี่ย ในมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสามแต่ว่าอีกนานหลังจากนั้นนายกลับมาและสักสางบัญชีกับคนใช้นะครับพี่น้องครับคำว่าอีกนานเนี่ย มันน่าจะนานมากๆเพราะว่าในสมัยก่อนพี่น้องครับการเดินทางมันไม่เหมือนสมัยนี้สมมติว่าถ้าเกิดสมัยนี้เราเดินทางไปสิงคโปร์ขึ้นเครื่องบินประมาณสองชั่วโมงถึงแต่ถ้าเกิดสมัยก่อนพี่น้องครับรถไฟรถเมล์ไม่มีพี่น้องครับสิ่งที่เขามีคืออะไรคือม้าลาแล้วก็รถม้ารถลาพี่น้องครับแล้วก็การเดินทางเนี่ยถ้าเกิดจะออกไปทีพี่น้องครับต้องออกไปนานมากๆผมคิดว่าไม่ใช่อาทิตย์หรือว่าไม่ใช่เดือนแต่ว่าอาจจะเป็นปีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าอีกนานหลังจากนั้นนายกลับมาและสะสางบัญชีกับคนใช้คนที่ได้รับห้าตะลันนำอีกห้าตะลันมาเรียนนายว่านายเจ้าข้าท่านให้ไว้ห้าตะลันดูเถิดข้าพเจ้าได้นำกำไรมาอีกห้าตะลัน เจ้านายของเขาตอบว่าดีมากเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและสัตย์ซื่อเจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมากมาร่วมยินดีในความสุขกับนายของเจ้าเถิดคนที่ได้รับสองตะลันก็มาเรียนว่านายเจ้าข้าท่านให้ไว้สองตะลันดูเถิดข้าพเจ้าได้นำกำไรอีกสองตะลัน เจ้านายของเขาตอบว่าดีมากเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและสัตย์ซื่อเจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมากมาร่วมยินดีในความสุขกับนายของเจ้าเถิดพี่น้องครับสังเกตว่านายเนี่ยตอบสนองบ่าวคนที่หนึ่งและคนที่สองเนี่ยคำตอบเดียวกันเดะเลย ดังนั้นพี่น้องครับนั่นทำให้เรารู้ว่านายของเขาพี่น้องครับเขาไม่ได้ดูที่จำนวนเงินแต่ว่าเขาดูที่ความตั้งใจ เขาดูที่ความทะเยอทะยานว่าบ่าวสองคนเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างนะ ในสิ่งที่เขาได้รับมอบหมาย นะครับวันนี้พี่น้องครับขอให้ท่านทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของท่าน ขอให้ท่านทำบางสิ่งบางอย่างในในการเลี้ยงดูแลคนขอให้ท่านทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อครอบครัวของท่าน บางคนอาจจะมีมากก็ขอบคุณพระเจ้าที่ท่านทำได้มากบางคนอาจจะมีน้อยก็ขอบคุณพระเจ้าเหมือนกันพระเจ้าไม่ได้ดูว่าเรามีมากหรือมีน้อยแต่พระเจ้าดูว่าท่านพยายามหรือเปล่า ท่านมีความตั้งใจท่านลงมือทำหรือเปล่าในสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้กับท่านเพราะว่าบ่าวทั้งสองคนนั้นพี่น้องครับได้คำตอบเดียวกันเลย มามาเฉลิมฉลองกัน เราภูมิใจในตัวเจ้ามากและเราจะมอบหมายให้เจ้าดูแลสิ่งที่มากมายเพิ่มขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับการสัตย์ซื่อหมายถึงการอยู่ในจุดที่พระเจ้าวางเราและทำให้ดีที่สุดไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็ตาม พี่น้องครับเหมือนที่เราอ่านไปพี่น้องจำได้หรือเปล่าว่าอีกนาน บางครั้งพี่น้องครับการที่เรายังคงสัตย์ซื่อนั้นมันอาจจะหมายถึงว่าอีกนานก็ได้ อาจจะหลายปีก็ได้พี่น้องครับกว่ากว่าเราจะเห็นสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปนั้นเกิดผล บางคนอาจจะอาจจะพยายามพยายามเลี้ยงดูแลคนแต่เขาอาจจะยังไม่ค่อย เอาด้วยกับเรามากเท่าไหร่บางคนก็อยากจะมีสาวกคนสองคนบางคนก็อยากจะเห็นกลุ่มเซลล์ทวีคูณแต่ว่าเราก็ทำไปแล้วนะครับใช้เวลาหลายเดือนหลายปีแล้วแต่พี่น้องครับ อย่าลืมคำว่าอีกนานนะพี่น้องครับอีกนาน หลังจากนายกลับมาพี่น้องครับจงสัตย์ซื่อในสิ่งที่ท่านทำต่อไปและท่านจะได้รับรางวัลตอบแทนจากพระเจ้าแน่นอนในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบแปดกล่าวว่าเหตุฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นอยู่อย่าให้สิ่งใดทำให้ท่านหวั่นไหวจงทุ่มเทอย่างเต็มที่ ให้กับงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะท่านรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าการงานของท่าน จะไม่สูญเปล่าอะไรก็ตามที่ท่านทำให้กับพระเจ้าไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่มันจะไม่สูญเปล่าเพราะนั่นคืองานของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องครับจงตั้งใจต่อไป นะครับผม จงตั้งใจโทรหาคนต่อไป จงตั้งใจไปเยี่ยมคนต่อไปจงตั้งใจทำดีกับคนต่อไปเพราะสิ่งที่ท่านทำนั้นจะไม่สูญเปล่าพระเจ้าจะบอกท่านว่าเจ้าเป็นบ่าวที่เราภูมิใจมากๆในกาลาเทียบทที่หกข้อเก้ากล่าวว่าอย่าให้เราอ่อนล้าในการทำดีเพราะถ้าเราไม่ย่อท้อเราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันเหมาะสมอาเมนครับพี่น้อง เวลานั้นใกล้จะมาถึงแล้วสำหรับเราบางคน เวลานั้นอีกแค่เอื้อมมือเดียวพี่น้องครับเราจะเห็นการอวยพรที่ยิ่งใหญ่เราจะได้รับคำชมจากพระเจ้าว่าลูกเอ๋ยเจ้ายอดเยี่ยมมากๆอีกไม่นานพี่น้องครับเราจะเห็นชีวิตของเราทวีคูณเราจะเห็นกลุ่มเซลล์ของเราทวีคูณจงตั้งใจพี่น้องครับในการที่จะทำดีเพื่อพระเจ้าสรุป พี่น้องครับปีนี้เนี่ยพระเจ้าทรงเรียกให้เรายกระดับชีวิตฝ่ายวิญญาณโดยทำสองสิ่งนี้ควบคู่กันหนึ่งคือก้าวออกไปด้วยความเชื่อกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ที่พระเจ้าเรียกให้เราทำ นะครับแต่พี่น้องครับที่สองหยัดยืนในความสัตย์ซื่อคือทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำอยู่แล้วให้สำเร็จอาเมนพี่น้องครับไม่อย่างใดอย่างหนึ่งไปควบคู่กันนะครับโอกาสใหม่ๆที่พระเจ้าให้จงฉวยเอาไว้แต่สิ่งที่เราทำอยู่แล้วพี่น้องครับจงสัตย์ซื่อต่อไปนะครับในฟิลิปปีข้อสุดท้ายพี่น้องครับฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสามถึงสิบสี่กล่าวว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ได้คิดว่าตนเองได้สิ่งนั้นมาแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าทำคือลืมสิ่งที่อยู่ข้างหลังและมุ่งไปข้างหน้าสู่สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้ามุ่งไปที่หลักชัยเพื่อรับรางวัลซึ่งเป็นการทรงเรียกเบื้องบนของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับปีนี้ขอให้เป็นปีที่เราก้าวไปข้างหน้ายกระดับชีวิตฝ่ายวิญญาณและรับพระพรจากพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเมื่อเราก้าวไปด้วยความเชื่อและหยัดยืนซื่อสัตย์ในความเชื่อขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับแล้วก็อยากให้พี่น้องเนี่ย ให้หัวหน้ากลุ่มได้นำพี่น้องอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยเลยครับขอเรียนเชิญครับ